โอเคครับก็สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Aummer Gaming เลยนะครับวันนี้เนี่ยผมจะมาลองเชิงกับน้องๆใน clan นะครับผมฝั่งนู้นเนี่ยก็จะมีน้องชินจังแล้วก็น้องเอิร์กนะครับฝั่งผมก็จะมีน้องเกตนะครับผมโอเคมาดูที่ว่าเราจะไหวหรือเปล่านะครับเล่นยิงหัวนะแบบอัดตัวไม่เอานะครับผม clan ผมอ่ะคือต้องยิงหัวอย่างเดียวนะว่าซ่านยิงหัวใครอยาก test เข้า clan ก็ติดต่อมาที่ Facebook ผมได้เลยนะครับผม test ในระบบ rank แล้วก็1-1นะใครที่อยากจะ test 1-1นะครับต้องมีบัตรมาเท่านั้นนะโอเคอยู่ไหนกันวะต้องหาตัวแล้วเอ้ยนั่นน่ะตั้งไอวอลบล็อกมางี้ฮึบไปไม่โดน ฮึบไม่โดน ตั้งไอวอลมา2ชั้นช็อตนี้ผมจะเล่นนิดนึงไว้เพื่อนๆอยู่ไหนวะ คือเวลาผมเล่น 2v2 แล้วมันหาตัวกันยากไงเพื่อนๆมันหลงๆนะแต่งคือประเด็นคือแต่งชุดเหมือนกันด้วยนะ เหมือนน้องชินจังกับน้องเกนเนี่ยจะแต่งชุดเหมือนกันเลยนะครับหรือเปล่าวะ คือเสื้อมันเหมือนกันอะ ปึ๊บมา เข้าหัวยากวะโอ้โหดีเซิร์ตแม่งอัดตัวเฉยเลย ไม่เข้าหัวเลยครับ ปึ๊บไม่ตาย พันยาก่อนเอากดไอวอลไม่ได้ อะไรกันครับเนี่ย กดไอวอลไม่ได้นะครับเมื่อกี้นี่ โอ้โหกดไอวอลไม่ได้เฉยเดี๋ยวเรามาดู step เกตก่อนละกันนะครับผม กดไลค์ให้มันทีเอากำลังใจไปน้องชาย จังหวะนี้พันยาเต้นแบบ Are you okay พึบเรียบร้อยเข้าลมเต็มๆเลยนกแตกเลยเมื่อกี้เนี่ยนกตัวเดียวอ่ะปึ๊บมา ตอนนี้ปึ๊บมาสับยิงไม่สับไอวอลครับงานนี้ไม่มีการวางไอวอลครับสับยิงแบบเพียวๆเลยเว้ย ปึ๊บ เข้าหัวยากนะ ปึ๊บโอ้โหสองตัวบล็อกไอวอลมาแล้วจะปั๊มยาก่อนไหมปั๊มยาก่อนไหมนี่เกตออกมาครับโดนหมอกบีบครับทำไงวิ่งออกนอกหมอกครับแล้วเลือดเหลือ50ยังไงเข้าได้ทันเฉยครับแล้วกระโดดปาดขวาหรือเปล่าเรียบร้อยครับผมใครเรียบร้อยช็อตนี้เข้ามาในบ้าน2ตัว2ตัว ปึ๊บเรียบร้อยหัวแบะไป1ดอกโอ้โหเกมหนึ่งก็ตกเป็นของชินจังแล้วก็เอิร์กนะครับ มาเกม2เอาไปไว้หน่อยละกันเกมนี้โชว์พิวเลย ดีเซิร์ตมาชัวร์เกมนี้แบบเข้าหัวเป้งๆเลยโอ้โหผิวเกินจนติดไอ้วอลอ่ะผมอ่ะ มา เป้งตวัดแบบ Are you okay เป้งตวัดแบบ Are you okay เป้งโอ้โห ตั้งผิดทางเป้งตวัดแบบ Are you okay โอ้โหแล้วจังหวะนี้เกตไปเก็บใครมาได้น้องชินจังนะครับผมตายไปเมื่อกี้โดนดีเซิร์ตปุ้ง เฮ้ยเฮ้ยเอิร์กหยิบลูกซองควงปะทะกับดีเซิร์ตบ่นี่ มา
Young Ting, you going crazy.
โคตรช่ำฮะยังไงปึ๊บตวัดซ้ายเป้งโอ้โหมีการนั่งท่าหมอบด้วยเมื่อกี้ <laughs> ยิงไม่โดนพอดีเลยช็อตนั้นโอเคไปบอ มา ตุ้งงัดโอ้โห มันไม่ขึ้นว่ะตุ้ง ไม่ไหวเลยไม่เข้าหัวเลย โอ้โหต้องให้เกตจัดการแล้วดีเซิร์ตมาที่น้องชายเรียบร้อยครับโอ้โหเกม2ก็ตกเป็นของผมนะ 1-1 แล้วเว้ย 1-1 แล้วเว้ยมา เกมนี้เราต้องเอา 2-1 แล้วครับเพื่อนๆลูกซองควงผมมาแล้วไม่หยิบแล้วดีเซิร์ตเกมนี้ขอซองควงละกัน ปุ้ง อุ้ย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 สองคนเลยเว้ยอุ้ยชิบหายแล้วสองกระบอกโอ้โหและดาวไปโดนหัวหรือเปล่าวะน่ะน่าจะโดนหัวนะเม็ดเดียวตายเลยเมื่อกี้เกต เดี๋ยวถอยหลังก่อนถอยหลังก่อนถอยหลังก่อน ถอยหลังก่อน กำลังลองเชิงกับน้องๆเขานะครับ ระยะประชิดลี เฮ้ย กูเรียบร้อยโดนเข้าไปดีหัว ตั้งไอ้วอกับหลังไม่มียาไม่ต้องพันดักยิงเอา ปุ๊บเรียบร้อยโดนอัดตัวแตกนั่นแหละจบ มาเกมต่อไปผมก็จะเล่นซองควงละรู้สึกว่าซองควงมาจัดช็อตนี้บอกเลย โอ้โหผมเล่นลูกซองยิงไกลไม่เป็นนะผมเล่นแต่ระยะจูบปากนะ ถ้าแบบระยะไกลเนี่ย ผมค่อนข้างจะสู้ใครไม่ได้นะไม่ว่าจะดีเสือหรือลูกซองนะต้องระยะใกล้ๆนะ ปึ๊บปึ๊บ ไม่เข้าหัว ปึ๊บโอ้โห อัดตัวเต็มๆเลยตัวแตกเลยเมื่อกี้นี่ มาเหลือแค่ชินจังคนเดียวมา จัดมา ปุ๊บเรียบร้อยไม่เข้าหัวขออีกเม็ดเดียวเม็ดเดียวเองนะหัวแตกไปดิ 2-2 นะครับโคตรตึงเลย มาเกมต่อไปตั้งไอ้บอ เกมนี้เจอดีเซิร์ตแน่บอกเลยขอดีเซิร์ตแก้มือได้ไหมปึ๊บ
Young Ting, you going crazy.
โคตรตึงเลยครับช็อตนี้ เอาใครมา ซองไฟซะด้วยโคตรช่ำ มา รีแม็กก่อนได้เวลา ตวัดขวายิง พึบเรียบร้อย เอ้า กระโดดโอ้โหกระโดดโดนหัวยางเฉยเมื่อกี้จบแล้ว จบจัดเลยช็อตเมื่อกี้เนี่ยกระโดดโดนห่วงยาง โอเค ตึงว่ะตึงว่ะ โอ้โห 2-1 อีกแล้วไม่ไหวเลยพันยาก่อน พันยาเสร็จต้องรีบตั้ง ice wall แล้วเอ้าหมอกบีบตั้ง ice wall ผิดพลาดตั้ง ice wall กำลังแป๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มาเข้าหมอกแล้ว โอ้ยเกือบตาย เป้ง เฮ้ยเฮ้ยนั่นไงว่าแล้วตายหมอก จบเลย มาเกมต่อไปมาช่ำๆเลยครับเพื่อนๆเกมนี้ผมเอาจริงแล้วผมมีลูกซองควงมาแล้วบอกเลย
Young Ting, you going crazy.
ไม่เข้าหัววะเม็ดนี้แหละต้องเข้าแล้วโอ้โหไม่เข้าอีกเม็ดนี้ไปเรียบร้อยหัวแตก damage แดงแจ๋ต้องมาแล้วครับช็อตนี้ เอาที่หัวครับเล็งที่หัว มาดิ มาดิ โอ้โหเกตดาวอ่ะชุบไม่ได้นะครับคือถ้าใครล้มห้ามชุบนะครับกติกาของเรานะแต่เล่นได้แค่ลูกซองควง Desert นะไม่ใช่ดิ ได้ปืนแบบเล่น one shot นะครับที่มันยิงทีละนัดนะได้นะครับผมหรือว่าจะเป็นปืนอื่นก็ได้แต่ขอให้ยิงทีละนัดหรือ2นัดนะครับถ้าเป็นปืนระยะไกลนะปุ๊บเรียบร้อยครับอัดตัวแตกบอกเลย <laughs> เกือบเท่แล้วถ้าอัดหัวนะ มา จังหวะนี้มีคนหลังไอ้วอล พึบ เข้าตัวเต็มๆเลยครับไม่เข้าอะไรเลย
Young Ting, you going crazy.
เป้งมา โอ้โหกระสุนหมดขอรีแม็กก่อนน้องชายใจเย็นเป้งโอ้โหไม่เข้าหัววะ โอ้โห ผมก็ทำเป้าแบบนิ่งๆสุดแล้วนะสงสัยจะเล่นยากจริงครับตอนนี้บอกเลย โอ้โหต้องลูกซองควงและไม่ไหวแล้วกับ Desert ปึ๊บโอ้โหเข้าหัว1 เม็ดลูกซอง ลูกซองลูกรักเดี๋ยวตั้งไอ้วอลบล็อกหลังก่อนสองทางเลยจังหวะนี้เป้งโอ้โหระยะจูบปากก็ไม่เข้าหัว ปุ๊บ หลังก็เข้าเป้งโอ้โห ไหวไหมวะไหวไหมวะ Aummer ไหวไหมวะ ไหวไหมวะเสียงรถเนี่ยไหวไหมวะ <laughs> โอ้โหจะตายเอานะครับเลือดเหลือเท่าไหร่เนี่ย เกือบหมดหลอดแล้วเนี่ยไม่ไหวเลย อุ้ยหมอกก็บีบอีกเจริญพรแล้ว พึบ เอา จังหวะนี้หมอกบีบผมจะตั้งไอ้วอลกินเกียนดูไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่า โอ้โหไอ้วอลติดตัวเองด้วยกรรมตามสนอง <laughs> จุกจัดบอกเลย มาครับเกมต่อไปผมจะเล่น Desert แล้วเว้ย ถ้ารอบนี้ไม่ได้จริงก็คือจะไม่เล่นแล้วครับบอกเลยเกตดาวไปแล้วครับโดนลูกซอง อ้าวชิบหายเลย ยังไม่ได้ยิงเลยเมื่อกี้นี่เอา โอ้โหเมื่อกี้ยังไม่ได้ยิงเลยตายแล้วหรอเม็ดเดียวเองนะมาเกมนี้ขอแก้เป็น เจ้าตัวปืนของ Desert อีกครั้ง ถ้าเกมนี้เล่นไม่ได้จริงๆผมจะไม่เล่นเลยอ่ะผมจะไปเล่นปืน M500 แทนละโอ้โหนั่นไง ว่าแล้วหัวหลุดอีกแล้ว โอ้โห Desert มันเป็นปืนที่แบบดีเกินไปผมไม่หยิบแล้ว Desert ฝากด้วยเกตฝากด้วยเกตเกตมา step มาไอวอลน็อกหลังปึ๊บสวัสดียิงไปเองเรียบร้อยหัวหลุดโอ้โห เอาเรื่องว่ะทั้งเอิร์กทั้งชินจังเลยนะเมื่อกี้เนี่ยโคตรช่ำมาเกมนี้ โอ้โหและเอิร์กเสียชีวิตหรือว่าจะเป็นการให้ 1-2 วะนะ มันจะต้องไปสู้กับเกต มาพันยาเสร็จมาแล้วอยู่ด้านหน้าใช่ไหม รอบนี้นี่โดนจริงบอกเลยขอเม็ดเดียว เฮ้ยเอาว่ะ ชินจังเอาว่ะดาวไปหนึ่งแล้วว่ะเกินไป เดี๋ยวผมจะหลอกว่าชุบเกตนะเดี๋ยวจะให้น้องเขาดูลนๆครับว่าแล้วต้องมา ตอนนี้ ยังไง เองโอ้โหไม่เข้าหัว เหลี่ยมโคตรสวยเลยเมื่อกี้แต่ไม่เข้าหัวนะ โอ้โหถ้าเข้าหัวเมื่อกี้นี่เท่เลยนะครับผม อุ้ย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 อุ๊บโอ้โหไม่ได้ โอ้โหชินจังก็ช่ำเหมือนกันนะเนี่ย บล็อกไอวอลได้ไหม ปึ๊บ มาแก้มือ โอ้โหไม่เข้าหัวเลยว่ะต้องมาแล้วตอนนี้โอ้เรียบร้อยหัวบินไปดิ โอ้โหเกมสุดท้ายแล้วนะครับที่ผมจะแพ้ พวกน้องเอิร์กกับน้องชินจังนะครับผมให้กำลังใจด้วยนะ เกมนี้จะเป็นฝั่งเอิร์กมานะครับผม 1-2 นะเหมือนจะสลับเกมกัน 1-2 ด้วยไหวหรือเปล่า
Young Ting, you going crazy.
โอ้โหเข้าไปทีละ2นัดนะผมยิงทีละ2นัดนะไม่เจ็บเท่าไหร่มั้ง ไม่เข้าหัวเลยว่ะ คือเกมนี้เราห้ามซื้อหมวกนะมันถึงจะยิงหัวกันเข้าง่ายครับไม่ว่าจะปืนอะไรเนาะ เดี๋ยวทิ้งยาให้น้องเขาก่อนละกันครับผมน่าจะเจ็บหนักเลยแหละ เดี๋ยวให้น้องเขามาเอายาก่อนนะครับมาน้องเขาเอายาแล้วครับจังหวะนี้ลุมเลยลุมเล 2-1 จัดให้ 2-1 จัดให้บอกเลย ปึ๊บ เป้าก็ดีดขึ้นฟ้าเนาะอุ้มเมอร์ทำอะไรวะเนี่ย ตอนนี้ต้องไม่พลาด ไปไหนแล้ววะ เป้งโอ้โหไม่เข้าหัวเลยวะ เขายากเกิน AK โอ้โหน้องเอิร์กพันยาอีกแล้วครับเฮ้ยยาใครวะเนี่ยเก็บก่อนละกัน ช็อตนี้ขอเถอะโอ้โหยังไม่เข้าหัวอีกโอ้โหวงจะบีบแล้วเนี่ยสวยเข้าหัวพอดีเลยเม็ดสุดท้ายเลยเมื่อกี้เนี่ยเม็ดเดียวเองนะ มาเกมนี้ขอแก้มือเลยซองควงต้องมาแล้วกับ M500 หลังจากที่เราเล่น Desert แล้วมันไม่เข้ามือเลือกเกินนะครับลอง M500 หน่อยละกันนะ ถ้าเล่น M500 เนี่ยเป้าคือเป้ามันจะบานกว่า Desert นะก็คือเป้ามันจะใหญ่กว่า Desert นั่นเองแต่ถ้า Desert เนี่ยเป้ามันจะเล็กนะครับผมสังเกตนะเวลาเล่นนะ โอเค อยู่ไหนวะ ด้านหน้าเรานะ มาจังหวะนี้ขอรีแม็กกระสุน M500 ก่อน ผมว่าต้องส่งขวงแล้วแหละปึ๊บ โอ้โห เข้าตัวอีกแล้ววะมันไม่ได้ผมไม่ได้งั้นแบบเข้าหัวเลยตั้งให้บอลถอยหลังก่อน เฮ้ย 2-1 ว่ะ 2-1 ว่ะอุ้มเมอร์ลองเชิงอีกแล้วปุ๊บเรียบร้อย โอ้ยโอ้ยปุ๊บโอ้โหไม่เข้าหัว เขายากเกินขอบล็อกไอ้บอล รีกระสุนก่อนละกัน อึ๊บโอ้โหไม่โดนเฮ้ยอุ้มเมอร์อย่านั่งอย่านั่งเกมสุดท้ายอึ๊บโอ้โห จะตายเอาไม่มียาชิบหายเลยยาเหลือศูนย์ก่อน อัพก่อก่อนละกัน อุ้ยน้องเขาทิ้งยาด้วยนะแต่เราไม่เก็บละกันครับเล่นเลย เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผม อุ้ย ไม่เข้าหัวเลยว่ะลูกซองระยะไกลผมไม่น่าจะไหวจริงๆว่ะเพื่อนๆ โอเคเดี๋ยวไปเอาทีละตัวครับผม ตรงรั้วมาตวัดขวาเองเรียบร้อย อีกคนนึงอีกคนนึง เป้งโอ้โหโดนหัว2เม็ดไม่แตกอะไรกันครับเนี่ย หมอครับด้านหน้าน่าจะมีครับจังหวะนี้ เรียบร้อยครับผมแพ้โอ้โห แพ้ด้วยสกอร์ 7-5 นะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็ถือว่าเราทำดีที่สุดแล้วนะก็ลองเชิงกับน้องๆในแคลนนะครับว่าเล่นตึงกันจริงไหมนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครอยาก test clan ก็ติดต่อมาที่เฟซผมเท่านั้นนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมอย่าลืมพากันกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและกดติดตามให้ช่องอุ้มเมอร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมบาย